เข้าใจกันว่าการให้ทานคือการให้เงิน แล้วก็มีคำถามว่าคันบ่มีเงินบ่มีคำสิให้ทานจั่งใด ผัดไปเบิ่งในพระสูตร พุทธองค์เพิ่นบอกว่าการให้ทานคือให้หยัง ให้ข้าว ให้น้ำ ให้เครื่องนุ่งห่ม ให้ยานพาหนะ ให้ดอกไม้ ให้ของหอม ให้เครื่องลูบทา ให้ที่นอน ที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟ นี่เป็นอุปกรณ์ที่สามารถให้ทานได้ทั้งเบิด พวกเฮาเฮ็ดนานี่ใส่บาตรซุมื้อเฮาก็ให้ทานน่ะได้ เจ้าตื่นเดึกลุกเช้ามาหุงข้าวใส่บาตรนะ หรือขนข้าวสารข้าวเปลือกมาวัดนี่ก็ให้ทานเราได้ หรือเก็บดอกไม้มาบูชาพระมาไหว้พระนี่ก็บ่ต่างได้ นี่ก็เป็นการเฮ็ดบุญชนิดหนึ่งคือกัน ผู้ใดแวะเวียนมาเฮียนมาซ่านเฮาเฮาก็ให้เขามาพักมาเซา นี่ก็ให้ทานได้ ทั้งสั้นแล้วเวลาเว้าถึงให้ทานอย่าเป็นเน้นเรื่องเงิน แต่มันเป็นการให้สิ่งของหลายๆอย่างนั่นล่ะออกไป ให้กับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ได้ ให้กับคนนำกันก็ได้นะ บ่มีปัญหา พระใดบ่บัดนี้ ให้ข้าวได้เด้อ ให้น้ำได้ น้ำนี่หาง่ายเนาะ ห้องน้ำฝนมาถวายพระ ห้องน้ำฝนมาแจกกันกินกันจบแล้ว ได้แล้ว แต่กี้แถวบ้านอาตมามีใด หน้าบ้านก็สิมีโอ่งดินนะ ใส่น้ำเอาไว้ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา อยากกินน้ำก็มาตักกิน นี่เด้เป็นการให้ทานเราได้ แม่นบ่ นั่นล่ะ นี่คือให้ แล้วพอเว้าถึงเรื่องนี้ เพิ่มเติมอีกอันนึงให้ละกัน มีเทวดามาถามพระผู้มีพระภาคถึงเรื่องว่าบุญกุศลสิเกิดกับคนแบบใดตลอดมื้อตลอดคืน ทุกเวลา ฮู้บ่ คือคนที่เฮ็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม พุทธองค์เพิ่นตอบ แต่บ่ได้ตอบแบบนี้นะ ใจความคือเพิ่นตอบออกมาในลักษณะที่ว่าเฮ็ดประโยชน์ต่อส่วนรวม เฮ็ดประโยชน์ในสิ่งที่เป็นสาธารณะ เช่น ปลูกต้นไม้ ปลูกสวนที่น่ารื่นรมย์ ปลูกป่า ขุดบ่อน้ำ ขุดสระน้ำ สร้างสะพาน หรือให้ที่พักอาศัยเป็นทาน การที่เฮาเฮ็ดจังซี่ มันคือการเฮ็ดประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วพุทธองค์บอกว่าผู้ใดเฮ็ดจังซี่ละ บุญกุศลสิเกิดขึ้นกับเขาตลอดมื้อตลอดคืนทุกเวลา นี่เด้ เป็นประโยชน์ได้ เพราะหยัง เพราะแต่กี้แต่ก่อนเคยเข้าใจว่าพูนจะมาวัดใส่บาตรเจ้าจังสิได้บุญ นะ จะมาทานอยู่วัดเจ้าจังสิได้บุญ แล้วลางเทื่อมันบ่ได้มาดูได้วัด บัดนี้ก็กลายเป็นว่าผู้สงสัยเรื่องนี้เทวดาก็สงสัย พุทธองค์ก็ตอบไป เฮ็ดหยังที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมันได้เบิด เฮาขุดบ่อน้ำไว้ ขุดน้ำสร้างไว้ นะ ผู้ใดอยากกินก็มาตักเอา นี่เฮาก็ได้บุญในตลอดเวลาคือกัน ปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้มันเป็นฮ่ม ให้คนได้พักได้เซา ปลูกสวนให้มันสวยให้มันงามให้มันน่าลื่นลม ให้มันเป็นที่สบายตาสบายใจกับคนอื่นๆ เฮ็ดแบบนี้ในบุญเกิดขึ้นกับเฮาตลอดเวลา แต่ว่าสร้างสะพานเนี่ยคือสิยากอยู่ดอก นะ หรือที่หลายคนเพิ่นสร้างแปลงหนทางกันเด้ ซอยกันแปลงหนทาง อาจสิบ่ได้แบบว่าดีงามปานใดก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดให้มันเดินทางได้สะดวกขึ้น การที่เฮาเฮ็ดจังซี่ก็ส่ำว่าเฮาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม นั่นละบุญกุศลสิเกิดขึ้นกับเฮาตลอดมื้อตลอดคืนทุกเวลา เห็นบ่บุญกุศลบ่ได้มีแก่พระ เอาบ่แม่น การสิเฮ็ดบุญกุศลบ่จำเป็นต้องเอามาวัดมาถวายพระ และบ่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงิน ให้เข้าใจจังซี่ นี่ ดอกไม้หมู่เจ้ามาเฮ็ดจังซี่ นี่หมู่เจ้าก็ทานแล้วเดี๋ยวนี้ อืม งาม บางแลงนั่งซ่อมเบิ่งเพิ่นยก อันนี้บ่คันบักเบงมาบ่ ยกมา โอ้ นั่นล่ะ แม่นเด้นั่น นี่เจ้าก็มาถวายทานแล้วเด้นั่น อืม เจ้าเก็บไม้ดอกไม้มาไหว้มาบูชาพระ เจ้าก็เฮ็ดแล้วเด้นั่น ในสิ่งที่เป็นบุญกุศล เอาละ คืนนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ ก็หวังว่านะ สิ่งที่พวกเฮาได้สร้างได้แปลง เหตุปัจจัยดีๆที่เฮาได้สร้างได้สั่งสมมา บ่ว่าสิเป็นการให้ทานรักษาศีล นะ การมากระทำกิจด้วยการฟัง ทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร นะ รวมถึงการเจริญภาวนา โดยบุญกุศลอันดีทั้งหลายเหล่านี้แหละที่เฮาได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคกล่าวเอาไว้ทุกประการ นะ บ่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก นะ มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สา